วันนี้เรามีบทวิเคราะห์ของตัว SYNEX นะครับ ก็มีการคุยอัปเดตกับทางผู้บริหารเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เรามีการออกตัว short note ไปให้กับทางลูกค้าของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มาขยายความเพิ่มเติมลงเป็นตัวเลขนะครับ พูดเรามี สาม เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งเราพูดถึงเรื่องคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะออกมาค่อนข้างดี เราพูดถึงไตรมาสสองแล้วก็ทั้งปีนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่ายังดีต่อแม้ว่าอาจจะมีความกังวลเรื่องของ trade war หรือสงครามการค้านะครับเรายังแนะนำซื้ออยู่นะครับ แต่เป็นซื้อแบบ tactical มากขึ้นนะครับ มากกว่าจะเป็น long term นะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบหกจุดหก บาทนะครับ เริ่มเรื่องแรกขอพูดเรื่องของคาดการณ์ผลประกอบการก่อนนะครับ งบจะออกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับกำไรสุทธิเราคาดไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับกำไรปกติอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสก่อน แล้วก็คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของทั้งปีที่เราทำไว้นะครับ ที่เพิ่มขึ้นเยอะนะครับในแง่ของจากปีก่อนเนี่ยมาจากยอดขายสมาร์ทโฟนนะครับที่แข็งแรงนะครับโตเราคาดว่ารายได้จะโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เพิ่มขึ้นเยอะจากไตรมาสก่อนเนี่ยเพราะว่าเป็นการยอดตั้งสำรองหนี้ศูนย์นะครับที่ลดลงนะครับกลับสู่ภาวะปกตินะครับทำให้มีการเร่งตัวขึ้นแม้ว่ารายได้ถ้าดูในแง่ของเทียบกับไตรมาสก่อนเนี่ยจะลดลงซึ่งเป็นผลทางด้านฤดูกาลนะครับถ้าดูเทียบกับประมาณการทั้งปีของเราเนี่ยแม้ว่าจะออกมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ผมว่าอยู่ในไลน์เนอะเพราะว่า งบไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเป็นงบไตรมาสหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไตรมาสที่ อ่อนแอเป็นอันดับสองนะครับของทั้งปีนะครับไม่ได้เป็นไตรมาสที่แข็งแรงอยู่แล้ว
อืม
มองไปข้างหน้านะครับ ไตรมาสสองเนี่ยตัวเลขเราเชื่อว่าจะดีต่อนะครับอัปเดตตัวเลขของกับผู้บริหารในแง่ของเดือนเมษาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับต่อจากไตรมาสหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอีเวนต์สำคัญของไตรมาสสองเนี่ยมีอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ หัวเว่ยจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนนะครับกลับมาละหัวเว่ยนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบสามปีนะครับเรื่องที่สองเนี่ยยอดขายตัวการ์ดจอเนี่ยกลับมาดีนะครับค่อนข้างมากของค่อนข้างขาดตลาดราคาค่อนข้างดี margin ค่อนข้างดีนะครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยมันมีโปรเจกต์ภาครัฐบางส่วนที่เลื่อนการรับรู้รายได้มาจากไตรมาสหนึ่งเข้ามารับรู้รายได้ในไตรมาสสองดังนั้นเนี่ยไตรมาสสองเนี่ยงบดูน่าจะแข็งแรงนะครับ ส่วนครึ่งปีหลังนะครับผลกระทบทางด้านของสงครามการค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ tariff เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะยังมีจำกัดนะครับ มาจาก สามสี่ เหตุผลนะครับเหตุผลแรกก็คือว่ามีการเปิดหยุดยุตินะทาง Microsoft เนี่ยยุติการให้การสนับสนุน Windows สิบครับจะมีการอัปเกรดกันนะครับอันที่สองเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยมีการเปิด ยอดมีการเปิดให้จอง Nintendo Switch สองนะครับยอดจองล้นหลามนะครับเมืองไทยน่าจะเปิดประมาณสักปลายมิถุนายนนะครับคาดว่าความน่าความสนใจของ ทางผู้บริโภคก็น่าจะสูงด้วยเช่นกันนะครับแล้วเขาเป็น Exclusive Distributor นะครับ สุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่า ในแง่ของวัฏจักรของการขายเนี่ยแม้ว่าจะมีการขึ้นภาษีก็ตามเนี่ยแต่มันมีทั้งเรื่องของ ของที่อยู่ในสต็อกอยู่แล้วนะครับที่กว่าจะขายหมดก็ต้องมีเวลาประมาณสักเก้าสิบวันร้อยวันนะครับ ดังนั้นเป็นต้นทุนเก่านะสองก็คือถ้า ตัวภาษีมันขึ้นจริงเนี่ยพวกผู้ผลิตเนี่ยก็จะมีการกักตุนนะครับเพื่อที่จะผลิต เพื่อจะรักษาระดับ ราคานะครับไม่ให้กระทบกับ ความต้องการในการซื้อนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยปีนี้ไม่น่าจะได้เห็นผลกระทบนะครับจากเรื่องสงครามการค้าแต่ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องมาคุยกันนะครับ
อืม
มุมมองของเรานะครับเรา คิดว่างบไตรมาสหนึ่งที่คาดว่าจะออกมาแข็งแรงบวกกับ ทั้งปีนี้ที่อาจจะมีเราทำไว้ค่อนข้างสูงนะปีนี้กำไรเนี่ยแต่ว่ามีโอกาสที่จะถึงเพราะว่ามันมีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้น นะเป็นตัวทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวมาหลังจากที่ปรับตัวลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ year to date นะครับ ตอนนี้หุ้นซื้อขายกันอยู่ที่ พี อี สิบสาม เท่าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับคิดเป็นลบหนึ่ง เอส ดี ของค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราต้องยอมรับว่า หุ้น อย่าง SYNEX เนี่ยมีโอกาสได้รับผลกระทบนะครับจากสงครามการค้านะครับ
อืม
ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับโอกาสมันมันมีได้รับผลกระทบอยู่แล้วล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกำแพงภาษีนะครับ แน่นอนมันเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะที่จะโตช้า ถ้าจะไม่ถดถอยนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยไอ้สินค้าประเภท ไอ ที เนี่ยถือว่าเป็น discretionary นะเป็นสินค้าที่ กึ่งฟุ่มเฟือยแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันมีเรื่องของภาวะเรื่องของความสามารถในการซื้อที่ลดลงหรือการเติบโตที่ลดลงเนี่ยมันได้รับผลกระทบนะครับ เอ่อเราจะได้แล้วก็ถ้ายิ่งราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากตัว supply chain ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราคิดว่าไอ้ตัว replacement cycle เนี่ยมันจะยืดยาวออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ replacement smartphone หรือว่า พี ซี laptop ก็ตามนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมองไกลไปถึงเรื่องของ supply shortage นะครับเรื่องของโมเดลใหม่ๆที่จะออกมายากขึ้นนะครับถ้าเกิดมีการมีการปรับเรื่องของอัตราภาษีเต็มรูปแบบนะครับ นั่นคือความกังวลในปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งราคาหุ้นถ้ามามองในมุมของราคาหุ้นเนี่ยแม้ว่าราคาหุ้นตอนนี้จะเทรดอยู่ลบหนึ่ง เอส ดี อาจจะดูว่าถูก ในสภาวะปกตินะครับแต่ถ้าอยู่ในสภาวะที่ มีความ มีวิกฤตแล้วกันนะครับหุ้นก็สามารถลงไปเฉือได้ถึงลบสอง เอส ดี นะครับนั่นก็คือหุ้นแม้ว่าจะถูกแล้วในสถานะปัจจุบันแต่ถ้ามันมีวิกฤตขึ้นมาเนี่ยหุ้นก็ยังมีdownside อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าเราปรับจากมุมมองเป็น long term นะเปลี่ยนเป็น tactical trading ใน short term นะครับหมายความว่า
อืม
นะครับ หุ้นคงโอกาสที่ราคาหุ้นจะกลับไปอยู่จุดเดิมเนี่ยคงยากแล้วจนกว่าที่จะมีความคลี่คลายหรือความชัดเจนของตัว ตัว tariff นะครับของอเมริกานะครับ แต่ว่าถ้าหุ้นลงมาเยอะๆนะครับก็เป็นจังหวะในการเข้า trading นะครับแต่ถ้าหุ้นปรับตัวขึ้นนะครับก็ให้ขายทำกำไรออกมานะผมว่าเป็น trading gap อยู่ประมาณลบหนึ่งถึง mean ผมว่าตรงนี้น่าจะอยู่น่าจะพอเอาได้นะครับประมาณนี้ครับ
ครับ พี่วิสุทธ์ครับ ผมถามนิดนึง เรามีความกังวลเรื่องของ supply shortage ไหม คือจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันคงไม่ได้แรงขนาดโควิดเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันกระทบ manufacturing เนาะ อันนี้มันอาจจะยังไม่ได้กระทบ manufacturing แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราเป็นการนำเข้าเนาะ ไอ้ส่งออกเนี่ยอาจจะอันตราย เพราะว่ามันมีภาษีฝั่งเขา แต่ฝั่งเราเนี่ยมันเป็นการนำเข้ามาเนาะพี่ มันอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนกับในช่วงในอดีตเวลาเกิด supply shortage อะ แต่มัน มันแบบไอ้เรื่องนี้ผู้บริหารเขามีโน้ตไว้ไหมครับว่ามันจะ จะมีความกังวลเรื่องนี้ครับพี่
เอ่อต้องบอกแบบนี้เอ่อเราเนี่ย ไม่ได้เป็นประเทศชั้นนำเนอะเอ่อไม่ได้เป็นตลาดหลักนะครับของทั้งหลายทั้งปวงสินค้าไอทีเราเป็นตลาด
อืม อืม อืม
แม้ว่าจะเป็นแบบเอ่อไม่ได้เป็น second tier แต่เป็น first tier บ้างนะครับแต่ว่าก็เลือกใช้ขนาดของตลาดเราเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่นะครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผู้บริหารเนี่ยต้องยอมรับว่ากำลังศึกษาแล้วก็กำลังประเมิน
อืม
ผลกระทบนะครับจากเรื่องนี้อยู่นะครับผมก็ไปหาอ่านใน article ต่างๆนะครับที่
อืม
พูดถึงพวก ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจคล้ายๆกับ SYNEX ก็คืออย่างเช่นบริษัทแม่ของ SYNEX ที่ชื่อที
อืม
ดี SYNEX นะครับที่ซื้อขายกันอยู่ที่ตลาดอเมริกาเนี่ยก็เห็นว่ามันมีผลกระทบ
อืม
มันมีความกังวลแล้วกันนะครับผู้บริหารต้องวางแผนเรื่อง supply chain นะครับเรื่องของการตุนของเพื่อจะรักษาระดับราคานะครับ อย่างน้อยไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ต้องเอาให้จบเทอมของทรัมป์ไปให้ได้นะครับต้องผ่านเทอมของทรัมป์ไปให้ได้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็แล้วก็ต้องต้อง ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับว่าต้องไม่เสียเปรียบคู่แข่งนะครับ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันผมว่าต้องพูดจริงๆต้องยอมรับว่าวันนี้ทั้งในเรื่องของ ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับต้องต้องดูทั้งเรื่องของตัว supply chain นะครับทั้งในเรื่องของการ restock เนี่ยยังเป็นสิ่งที่มีความไม่ชัดเจนอยู่ค่อนข้างเยอะ นะครับคงต้อง
อืมถูก
ใช้เวลาแล้วก็เดี๋ยวเรา ต้องต้องบอกว่าตัวเลขเราเนี่ยยังไม่ได้ใส่ผลกระทบทางด้านสงครามการค้าเลยนะ
ครับผม
นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยถ้าใส่เข้ามาแม้ว่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องเป็นเรื่องของประเทศอื่นด้วยเนี่ยมันมันมีมีโอกาสที่จะมีdownside มากหรือน้อยเท่านั้นเองครับผม
โอเคได้เลยครับพี่วิสุทธ์วันนี้ขอขอบคุณทางพี่วิสุทธ์มากครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ